ครับขณะนี้นะครับรถปูนก็ได้ เข้ามาเทคอนกรีต นะครับซึ่งเป็นสถานที่ตั้งของร้านกาแฟ นะครับ เมื่อช่วงเช้าในระหว่างที่ลุงนนท์ กำลังนั่งไลฟ์ใช่ไหม ทางช่างเขาได้นำเลื่อยยนต์ แล้วก็มาตัดต้นไม้ทำให้มีเสียงดัง ออพอเวลาช่วงบ่ายๆนะครับพื้นที่บริเวณนี้ก็ถูกปรับเป็นที่เรียบร้อยนะครับรถซีเมนต์ก็ได้เข้ามา เตรียมพร้อมนะครับอีกสักครู่ก็จะเทคอนกรีตนะครับสำหรับพี่น้องที่ เดินทางเข้ามานะครับอาจจะอีกประมาณไม่เกิน ไม่เกินสองอาทิตย์นะครับร้านกาแฟขี้ช้างแห่งนี้ก็จะสำเร็จลุล่วง นะครับนี่คือบรรยากาศนะครับ ครับเราก็นั่งถ่ายทำบรรยากาศอยู่บริเวณนี้เลยครับพี่น้อง รับคำสั่งทำทันทีทำดีที่สุด รวดเร็ว นะครับยิ่งกว่าทหารได้อีกพี่น้อง สั่งปุ๊บทำปั๊บเทปุ๊บ เสร็จปั๊บ มาแล้วมาแล้ว ไหลโจกโจกมาแล้วพี่น้อง เออทำไมมีแต่หินแท้เอา เร็วครับเร็วเร็วมากพี่น้องนะครับ ก็เพิ่งเมื่อวานนะครับก็ตัดต้นไม้ใช่ไหมเออวันนี้ก็ตัดต้นไม้ออกอีกต้นหนึ่งนะครับ แต่ว่าความความร่มเย็นก็ยังมีอยู่พี่น้องนะครับ เอาลุงลุงภูลุงภู ไม่ทำไมลุงภูไม่ช่วยเขาเลยอ่ะ
อ้าวคนเมียไม่ได้ช่วยกันเลย
ฮะ ทำไมไม่ช่วยเขา
เดี๋ยวผมจะเอา เขตบางเขา
อ๋อคนละส่วน
หัวหน้าเขาจะไปทำงานอะไรไงหัวหน้าก็นั่งอยู่เลยก็
อ๋อ หัวหน้านั่งอยู่ โอ้ยเปรียบคนอื่นกับคุณ แล้วพูดแล้วหัวร้อนไปแล้วนุ่น นี่นี่นี่คนนี้เข้มแข็งดีนี่คนนี้เข้มแข็ง
เอามาอีกอันนี้ออก
อืม
ถึงก็มีนะ
เอาอีกแล้วมีแต่โฟร์แมนอีกแล้ว <laughs>
เรียนล้างดีนะ
เออเห็นไหมพอลุงนนท์ทักนิดเดียวลุงภูทำงานเลยทีนี้ โอ้หัวดีไปคนนี้ มีหน้าลุงวัวแกถึงบอกว่าคนเจ็ดคนทำงานสามคนอีกเจ็ดคนยืนดูอ่ะท่านแล้วว่า โอ้สุดยอดพี่น้องไหลโจกเลย โอ้ไหลโจกโจกปันค้นทองล่วงเว้ย อ๋อมีเปลี่ยนมือด้วย อ๋อ เอออันนี้เป็นห้องแอร์นะครับ ทำสำหรับพี่น้อง วี ไอ พี นะครับที่อยากจะมาชิมกาแฟขี้ช้าง อ๋ออันนี้อันนี้ลุงภูเขาทำงานอยู่พี่น้องเมื่อกี้คิดว่าไม่ทำ อ๋อ อันนี้อยู่แผนกนี้ อันนี้ตีอะไรอ่ะ
เพจเพจเพจ
อ๋อตีเพจ อ๋อ
ตั้งเสาเชื่อม
อ๋อคิดว่าตั้งตั้งเสาอ๋อตีเพจ
เพจตั้งเสา แสดงว่าลุงนวลรู้รู้จักแต่ปืนระเบิดไม่รู้จักเพจแล้วเนี่ย เคยถาม
โอ้ยอยู่บ้านบ่เอิ้นเพจดอกแบบนี้
เพื่อนยังกัน
เขาเอิ้นตี
เออ
ตีเสาตมเลยนี่
เขาต้องมา ตั้งเพจ
เออ ทีนี้พอตั้งเพจปุ๊บมันจะเกาะไหมข้างล่างไม่ทำงองอไว้บ้าง
ก็ก็ หุ้ม
อ๋อเกาะใช่ไหม
ครับ
หลวงปู่บอกมึงจะรู้ดีกว่ากู
หัวหน้าช่างนะเนี่ย
เออ
โอ้รู้สึกมั่ง
หัวหน้าช่างเมื่อคืนไปลุยผีด้วยกันเมื่อคืนนี่
โอ้
ยกพวกล่อกันเมื่อคืนนี่ โอ้อันนั้นก็สร้างคือกัน ปัดโทเอาเมิดแล้วที
ยังครับยังยัง
อ๋อ
ขยับรถขยับรถ
รถคันเดียวพ่อบ่นี่
เหลือ
โอ้แมนบ่เหรอ
ว้ย
บ่เหลือดอกแบบนี้
นี่
อ๋อ อ๋อ เราจะขยับ
นี่ก่อน
รถรถเป็นลูกไก่หกคิว
อ๋อนี่จะคิว
อันนี้คำนวณแล้วสามคิว
อ๋อสามคิวกับแปลว่าแค่นี้ขึ้นรถแค่นี้กับพ่อเลย
ครับ
เนี่ยเราขึ้นล่างบ่ดิ
อ๋อเสียให้ บอไซล่างแล้วครับ
อ๋อเราก็เลยล่างเก็บอืม อ๋อ
ไม่เหรอ ไม่ใช่อย่างนั้นหรอ ที่เช้านะ ออฟฟิศนี่เป็นออฟฟิศ ที่นั่ง นั่งชมช้าง
โอ้สุดยอด
จิบกาแฟ กาแฟขี้ช้างอุตสาหวิคามกาช้าง
เอ้าแล้วไม่ไม่ได้มากินกับเขาแล้วมายืนดูอะไร
มาดูแลครับ
ดูแล
ครับครับ
โอ้ยหัวหน้าหลายคนโพดอยู่นี่
ไม่ไม่ไม่ได้ครับไม่ได้ครับ
มันหัวหน้าหลายคนโพดพี่น้องดู
เออ เย็นมันจะได้ว่า
เออคน คนสิบคน มีเห็ดอยู่สามคนเบื้องนอกนั้นยืนดูท่าน
สามคนจริงๆอ่ะ
โอ้ยโอ้ยเอาเอาเอา เอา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  เดี๋ยวขยับก่อนพี่น้องเดี๋ยวจะโดนเขาตืบ เออพอไปพูดความจริงเกินไป